คลิปนี้สิพามากินไอศครีม ว้าวเป็นไอศครีมหวานเย็นจ้า กลิ่นพลัมญี่ปุ่น แต่พลัมญี่ปุ่นนี่บอกตามตรงเลยว่ายังไม่เคยกินเนาะจ้าแต่แบบชื่อเก๋และแปลกเนาะ เดี๋ยวขออ่านในซองแป๊บหนึ่ง ซื้อแบบไอศครีมอยากจะบอกว่ามันหอมมากพลัมญี่ปุ่นไม่ใช่พลัมนะพลัม ice candy ซูโมโมไอศครีมหวานเย็นกลิ่นพลัมญี่ปุ่น ตากะลิกะลิคุงแท่งนี่18 บาทจ้าอันนี้ได้มาจากเซเว่นเนาะแบบมันหอมอ่ะแกะมาแล้วหอมมาชิมกันเลย นี่จ้าซองเพื่อเพื่อนๆแบบว่าเข้าไปในเซเว่นแล้วแบบไปลองชิมเบิงเนาะ ให้คะแนนความหอมแบบ10 เต็ม 10เลยนะหอมมาก คำแรกสดชื่น หวาน มีกลิ่นหอมแล้วแบบหวานอมเปรี้ยวนิดๆน่ะ เป็นไอศครีมหวานเย็นนะเพื่อนๆเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งแบบ เคี้ยวง่ายละลายในปาก กินแล้วก็หอมมากเลยจ้ะ เขาทำดีอ่ะเป็นไอศครีมเนื้อเกล็ดน้ำแข็งอ่ะแล้วแบบ กัดง่ายกัดแล้วแบบอมแล้วได้รับความแบบ หวานหวานอมเปรี้ยวแล้วก็หอมสดชื่นอยากให้แบบชิมไหมชิมไหมคำนึงอ่ะ ให้เพื่อนชิมน้ำนอจากตากล่อง หอมไหมหอมมากเลยอ่ะ แต่ลูกสดลูกพลัมเนี่ยยังไม่เคยกินเนาะจ้ะนี่แบบกินเป็นของไอศครีมเลยอ่ะพลัมญี่ปุ่น
อร่อยครับอร่อย มีรสแบบเหมือนเป็นรสเรากินแล้วมันเหมือนมีความรู้สึกเหมือนเป็นรสผลไม้อะไรสักอย่างอ่ะแต่เราก็ไม่รู้จักพัมญี่ปุ่นอะนะ
ใช่
แต่ว่ารู้สึกแบบเป็นผลไม้ที่แบบสดชื่นนะครับ
โนหนึ่ง ice candy โนหนึ่ง Japan นะจ๊ะ18 บาทโอ้ยแซ่บอ่ะซื้อมาติดตู้เย็นไว้แบบเหมาะกับ ฤดูร้อนของประเทศไทยเลยจ้ะ กินเลยแบบเอ้ยสดชื่นอ่ะเติมพลังได้เลยนะเนี่ย ขนาดไอศครีมอ่ะ มันยังกลิ่นหอมขนาดนี้ถ้าผลไม้สดจริงเนี่ยแบบว่าโอ้โหเป็นแต่แบบว่าหวานหอมอ่ะจากพลัมญี่ปุ่นนะเนาะ ขนาดเราออกมาเห็นเป็นไอศครีมอะแบบ เฮ้ยเอกลักษณ์เขาหอมอ่ะ เนาะ ชื่นใจ แซ่บบอกต่อจ้าเดี๋ยวปิดคลิปไปกินต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องMeYada_paginน้ำแล้วจ้าขอพระเจ้าอวยพรจ้า